ก๊อกก๊อกก๊อกมาทำความรู้จัก Invisalign กันเถอะ
สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงธัญสินี คุณาภินันท์ ทันตแพทย์ประจำโรงพยาบาลเอกชัยค่ะ
คุณหมอคะ Invisalign คืออะไรคะ
Invisalign นะคะ ก็คือเทคโนโลยีการจัดฟันใสจากประเทศอเมริกาค่ะ มีไว้เพื่อแก้ปัญหาฟันซ้อน ฟันยื่น หรือฟันห่างนะคะ
แล้วข้อดีของ Invisalign มีอะไรบ้างคะ
ก็ข้อแรกนะคะ Invisalign นะคะ จะใช้เทคโนโลยีของการเรียงฟันโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะทำให้คุณหมอสามารถกำหนดระยะเวลาการเรียงฟันของคนไข้ได้ค่ะ เครื่องมือ Invisalign นะคะ จะเป็นพลาสติกชิ้นใสๆนะคะ จะใส่ในช่องปาก และมีความสบายในการสวมใส่ทำให้คนไข้ไม่เกิดแผลในช่องปากค่ะ ข้อสามนะคะ คนไข้สามารถดูแลสุขภาพช่องปาก และทำความสะอาดช่องปากได้อย่างสบายค่ะ
แล้วคำแนะนำ Invisalign มีอะไรบ้างคะ
คนไข้ต้องมีวินัยในการสวมใส่เครื่องมือนะคะ เพื่อให้การเคลื่อนฟันมีประสิทธิภาพค่ะ หากท่านใดมีปัญหาเรื่องฟันเรียงตัวไม่สวยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟันยื่น ฟันห่าง ฟันซ้อน ฟันเก ก็สามารถเข้ามาติดต่อปรึกษาคุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชัยได้เลยค่ะ
หูย น่าทำมาก แล้วแบบนี้มีราคาพิเศษไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้โรงพยาบาลเอกชัยมีราคาพิเศษของ Invisalign นะคะ ครบรอบ สิบแปด ปีของโรงพยาบาลเอกชัยค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารโรงพยาบาลเอกชัยได้เลยค่ะ